สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พุธที่ 4 มิถุนายนนะครับราคาทองคำเปิดสัปดาห์ค่อนข้างงดงามเลยครับขึ้นไปจอดทดสอบ 3,400 ดอลลาร์แต่ก็ข้ามไปไม่ได้นะครับก่อนจะย่อตัวลงมาซึ่งต้องมาดูแล้วครับว่าจะย่อลงไปได้ลึกขนาดไหนและมีโอกาสจะกลับขึ้นไปเหนือ 3,400 ได้มากน้อยแค่ไหนสัปดาห์นี้มีปัจจัยอะไรต้องจับตาบ้างแต่ผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดมาดูมุมมองการลงทุนแล้วก็การวางแผนการลงทุนในสัปดาห์นี้กันครับว่าอินเตอร์โกจะแนะนำอย่างไรบ้างพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับ ครับผมคุณหนุ่มสวัสดีครับ
ทองคำยังแกว่งตัวขึ้นลงตลอดเลยคุณเศรษฐวัชร์ 3,400 ได้เห็นไหมครับวันนี้
โห3,400วันนี้เลยครับ
อ่า
ก็เป็นไปได้ครับ ก็เป็นไปได้ เอาจริงแล้วสัปดาห์นี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ คือแค่นี้ก็คือเกินที่คาดไว้เยอะแล้ว
<laughs> อืม
เพราะว่า
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วหรือปิดเดือนที่แล้วมาเนี่ย ก็ปิดได้แบบไม่ค่อย
โสภาเนาะ
เซ็กซี่เท่าไหร่ คือตอนแรกผมคาดหวังว่าเดือนพฤษภาเนี่ยโดยเฉพาะตอนก่อนสิ้นเดือนเนี่ยโหมันจะพุ่งไปเลย
<laughs> อืม
อย่างน้อยเหนือ
อืม
3,300 ก็ยังดี
อืม
3,400 เนี่ยดีมาก แต่ปรากฏว่าพอมันปิดต่ำกว่า 3,300 เนี่ยก็แบบก็กังวลนิดนึง แต่พอดีว่าวันจันทร์เนี่ยด้วยความที่โดนัลด์ทรัมป์เขาขึ้นภาษีอะเนาะว่าจะเจาะขึ้นภาษีอลูมิเนียมกับเหล็กเนี่ย
อืม เหล็ก อืม
โอ้ทองก็ดีดเลย อันนี้ก็ถือว่าการที่เขาขึ้นมาแบบนี้ก็คือเกินคาดแล้ว โดยเฉพาะนะครับใน2วันที่แล้วเนี่ย โดยเฉพาะวันจันทร์นะ
ครับ
ขึ้นวันเดียวเนี่ย100 กว่าเหรียญเกือบ100 กว่าเหรียญเลย
อืมอืมอืม
เรียกว่าแบบเดือดมากๆดังนั้นสัปดาห์นี้จริงๆแล้วผมไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
อืม
ขอแค่อย่างเดียวคือ ให้ยังปิดเหนือ 3,300 ได้ก็ยังดี แต่ถ้ามาขนาดนี้แล้วจะไปขอเล็กขอน้อยมันก็
อืม <laughs> ครับ
เสียดายอุตส่าห์วิ่งมาขนาดนี้ถูกไหมครับก็ไปเลยสัปดาห์นี้ถ้า
ครับ
3,400 ได้เนี่ยคือสวยงามมาก โดยเฉพาะถ้าขึ้นไปแตะนะครับ
อืม
3,430 เหรียญ อันนี้เนี่ยขึ้นไปแตะคุณไม่ต้องปิดไม่ต้องเหนือก็ได้
อืม
ขอแค่ขึ้นไปแตะเนี่ยมันจะทำลายเทรนขาลงไอ้ภาพที่เราลงมาตั้งแต่
อืม ครับ
3,500 ครับมันจะทำลายลงไปเกือบ 90% เลยแล้วราคา
อืม
อาจจะสามารถขึ้นต่อได้ ขอแค่ไปแตะ นะครับแล้วสัปดาห์นี้ปิดแค่เหนือ แต่ถ้ามันไปแตะแล้วถ้าปิด 3,300 มันก็กระไรอยู่นะครับก็สัก
ครับ
3,350 เหรียญขึ้นไปเนี่ยผมว่าดีนะครับขอสัปดาห์นี้แล้วสัปดาห์นี้มันมีนอนฟาร์มด้วยวันศุกร์
อืม อาใช่ครับอือฮึ
นะครับอันนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับที่จริงแต่ก่อนก็ไม่ค่อยลุ้นอะไรมากหรอกแต่ว่า
<laughs> ครับ
ด้วยความที่เดือนนี้หรือตั้งแต่เดือนพฤษภามาเนี่ยข่าว sentiment มันไม่ค่อยดีกับทองเท่าไหร่ก่อนหน้านี้เนี่ยสงครามการค้ามันแบบมาเต็มกราฟก็สวยกราฟรายเดือนก็ดีแต่ตอนนี้กราฟรายเดือนก็ปิดแบบไม่ค่อยน่าสนไม่ค่อยน่าดึงดูดนักแล้วก็ข่าวเนี่ยก็ไม่ค่อยแบบสู้ดีเพราะว่าสงครามการค้าก็ดูเหมือนจะจบลงไปอะเนาะครับ
อืม ครับ อืม อืม
พอเป็นแบบเนี้ย
อือฮึ
ผมเลยต้องลุ้นบางอย่างซึ่งข่าวเราไม่รู้ว่ามันจะออกในอีท่าไหนอยู่แล้วทรัมป์อาจจะมีลูกบ้าอีกหลายรอบก็ได้หรือทรัมป์อาจจะ
อืม
สงบเสงี่ยมเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ
ครับ
งั้นผมขอลูกบ้าที่แบบในเมื่อกราฟรายเดือนเดือนที่แล้วอ่ะมันปิดได้ไม่ดึงดูดอย่างนั้นเปิดเดือนมาก็ต้องให้เรียกแบบเรียกแรงหน่อย
อืม อือฮึ
ก็คือต้องทำให้ตลาดเนี่ยมีความมั่นใจกลับมาอันเนี้ยโดยเฉพาะวันจันทร์เนี่ยเราเห็นแล้วว่าผมเชื่อว่าคนไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่พอโดนลากมาขนาดนั้นนะผมว่าคนเริ่มแบบสนใจครั้งหนึ่งแล้วดังนั้นสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยก็ขอให้ปิดสวยๆแล้วกันก็คือศุกร์นี้
อือฮึก็คือให้เขียวใช่ไหมให้เขียวขึ้นมาก่อนใช่ไหม
โดยแต่ก่อนเนี่ย ใช่เขียวใช่แต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่ได้ถ้าใครตามผมมาผมจะเชียร์ว่าถ้ากราฟรายเดือนยังปิดเขียวอยู่เนี่ยผมจะไปลุ้นกลางถึงปลายเดือน
ครับ
แต่ว่าเคสนั้นน่ะก็ต่อเมื่อกราฟรายเดือนน่ะมันปิดได้แบบรุนแรงน่าดึงดูดมากๆอันนี้จะโอเคแต่พอปิดแบบอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันเลยต้องกระตุ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วสัปดาห์
อืมอืม
2-3 เนี่ยคุณจะพักตัวคุณจะอะไรไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็ไปขึ้นอีกทีปลายเดือนอันนี้ผมว่ากำลังจะสวยนะครับหรือไม่แน่ไม่นอนนะครับเขาอาจจะดันตั้งแต่สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3ก็ได้แต่ก็ไม่อยากไปคาดหวังอะไรมากครับเพราะว่าถ้าดูจากข่าวจริงเนี่ย
อือฮึ อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรให้เล่นมากขนาดนั้นมีอีกอย่างหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยต้องตามหน่อยก็คือเฟดกลางเดือนนี้วันที่19มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม อืม <coughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ อันนี้แหละก็น่าจะเป็นข่าวหนึ่งที่ทำให้ตัวทองอ่ะขึ้นได้แต่ผมมองว่าข่าวเนี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นวันนั้นหรอกมันขึ้นตั้งแต่ตอนนี้แหละมันขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้1สัปดาห์2สัปดาห์เพราะเราเห็นแล้วว่า
ครับ อืม
ค่าเงินบาทแข็งจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าและทองคำก็ขึ้นมาก่อนหน้านี้เช่นกันแสดงว่าคนน่าจะเก็งกำไรไปพอสมควรแล้ว
อา อืม อืม
ผมเลยมองว่าถ้าถึงวันที่19จริงๆอ่ะแล้วเขาลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งมีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็อาจจะไม่ได้เป็นบวกมากนัก แต่ก่อนหน้าที่จะลดอ่ะผมว่าใช้ได้
คือกระแสเฟดอะคือก่อนหน้านี้คือทุกคน <coughs> คาดการณ์ว่าลดคือครั้งแรกคือมิถุนาเนาะแต่หลังๆมาเองคุณเศรษฐวัฒน์เขาก็มีกระแสเหมือนกันว่าเฮ้ยเดือนนี้อาจจะไม่ลดนะอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้คุณเศรษฐวัฒน์ยังมองว่าลดไม่ลด
ผมมองว่าคาดเดายากแต่ว่าคือสำหรับผมอ่ะผมใช้ง่ายๆอันนี้แบบผมเทรนในที่บริษัทด้วยนะครับว่า
อา อะฮะ
วิธีดูพื้นฐานเรื่องนี้ง่ายๆคือให้ไปดู economic projection
ครับ
นะครับเมื่อปีที่แล้วหรือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าปีนี้ลด2ครั้ง
ใช่
ตามแมทไม่ง่ายเลยครับ12เดือนหาร2ลด2 ครั้งใช่ไหมตก6เดือนก็คือ6เดือนแรกเนี่ย
อา 6 อืม
จะมีการลดก็คือเราไม่รู้มันจะลดหรือไม่ลดหรือจะไปก่อนหน้านั้นแต่คาดหวังไปก่อนว่า6เนี่ยลด
อืม
แล้วอีกอย่างเนี่ย กระแสเรื่อง GDP โดนปรับตัวลดลงเศรษฐกิจไม่ดีจากสงครามการค้าของทรัมป์ถึงแม้ว่าสงครามการค้าอาจจะส่งผลให้เงินเฟ้อมันแรง
ครับใช่ อืม
แต่ณตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเซนติเมนต์ของตัวเฟดเองเนี่ยเขาก็ห่วงเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
ดังนั้นการลดดอกเนี่ยมันก็คือการช่วยเศรษฐกิจอีกแง่หนึ่งเหมือนกันถ้าเฟดเขาเปลี่ยนโฟกัสมาจากเงินเฟ้อมาเป็นเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
อันนี้เราน่าจะได้เห็นการลดดอกได้ไม่ยาก
อือฮึ แต่พาเวลเองก็
ประมาณนั้น
พาเวลก็ยังเน้นเรื่องของเงินเฟ้ออยู่นะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหม
ใช่แต่เขาก็มีแบบเขาเอนใจมาบ้างแล้วแหละก่อนหน้านี้คุณจะไม่เห็นคำนี้คุณจะเห็นว่า
อืม อาใช่ๆๆอาใช่ถูกต้อง
เงินเฟ้อล้วนๆ ผมเงินเฟ้อ นะครับก่อนปีก่อนหน้านี้ที่จะลดเนี่ยเงินเฟ้อแต่ปีเนี้ยตั้งแต่ต้นปีมาบอกว่า
อา อืม
ก็ต้องรอดูภาวะเศรษฐ
อาใช่
ภาษีของทรัมป์เนี่ย
ใช่
อาจจะส่งผลในภาพรวมเนี่ยเขาจะเริ่มพูดแบบนี้แหละแสดงว่าเขาเอ็นเอียงมาระดับหนึ่งแต่อย่างก็ว่านะครับ
อาๆๆ
เราเดาใจเฟดอะไรไม่ค่อยได้แต่ผมว่าเดาเฟดอะยังง่ายกว่าเดาทรัมป์
อืมถูกต้องครับ
งั้นผมเดาเฟดไปก่อนว่าลด
อาโอเคโอเค
นะครับแค่นั้นเองคุณหนุ่มคือตอนเนี้ยในตลาดที่มันแบบโอ้โหมันสเปซสปะไปหมดอะเราต้องยึดอะไรบางอย่างนะครับอย่างผมเนี่ย
อาๆ อืม
ผมยึดง่ายๆเลยแบบไม่ต้องเดามากก็คือกราฟรายเดือนนี่แหละ
อืม
คือปิดเนี่ยเรารู้เลยว่าอ่ะคนยังซื้ออยู่เจ้ายังซื้ออยู่
ครับ
แล้วต่อมาก็อาจจะเดาเฟดนิดนึงเพราะเฟดเนี่ยอย่างน้อยเขามีหลักมีการ
อาคือถ้า
ที่จริงอะ
คือถ้าเกิดว่ารายเดือนมันปิดเป็น
ครับผม
Doji แดงนี่ก็คือน่ากลัวนะคุณเศรษฐวัฒน์แต่ว่าพอเป็นโด
โอ้ ถ้าปิดอย่างนั้น
ถ้าเป็น Doji เขียวขึ้นมานี่ก็มันลังเลเหมือนกันนะถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
ใช่ ถูกครับก็เพราะอย่างนี้นะครับคุณหนุ่มผมก็ตอนที่แบบพอเห็นโดจิสีเขียวมีเนื้อนิดเดียวเนี่ยผมก็แบบผมก็ออกคลิปมาว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าจะยังไงต้องรอลุ้นแหละต้องรอลุ้นสัปดาห์นี้แหละปรากฏสัปดาห์นี้เขาก็มาแล้วไงคุณหนุ่มแต่ว่าวันนี้มันเพิ่งวันพุธไง
อืม อืม ใช่ อืม ใช่ครับ
คุณหนุ่ม คือวันพุธแต่ผมเลยบอกว่าจะไม่ได้แบบ
ใช่ๆๆ
คือแค่นี้มันก็ดีมากแล้วแต่ว่ามันเหลืออีกเนี่ยคืนนี้
อืม อืม
พฤหัสกับศุกร์เหลืออีก3วันเนี่ยเขาอาจจะโดนตบเละก็ได้มันมีข่าวรอมี Nonfarm รออันนี้คือผมเลยไม่อยากให้แบบมั่นใจเลยมากเอาชัวร์คือสัปดาห์ขึ้นไปนะ
อืม อืม
สัปดาห์ปิดเหนือ 3,350 เหรียญ
อืม
ปิดเหลือ 51,500
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้กระชากขึ้นไป 3,430 สักหน่อย
อืม
ทำให้ทำลายซะ
จบเลยนะ
แล้วคุณจะปิดยังไงก็ได้อย่างนั้นผมโอเคปิดผมเชื่อว่าถ้าโดนปั๊บนะโดนตบมานะผมพร้อมย่อซื้อเลย
<chuckles> อืม อา
ผมเนี่ยจะเป็นคนไปหาจุดย่อซื้อเลยถ้าเห็นแบบนั้นแต่ตอนเนี้ยผมก็เฉยๆนะผมก็ขอแบบ
วัน <chuckles> ครับ ครับ อืม
หนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า
รอดูท่าทีใช่ไหม
ใช่ผมเชื่อว่าหลายคนเก็บของมาระดับหนึ่งแล้วตั้งแต่ 50,000 51,000
อืม อืม
เก็บแบบใจกล้าๆกลัวๆอยู่แล้วหรือเก็บแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือบางคนก็ติดดอยอยู่คุณทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าถามว่าถ้าคุณณจังหวะเนี้ยราคาประมาณนี้ควรซื้อไหมสำหรับผมเนี่ยถ้ารอได้ก็รอสักวันศุกร์สักหน่อย
อืมอืม
คือถ้ามันเนี่ยมันขึ้นมาแรงมากแล้วยังไม่มีการย่อเลยมันอาจจะมีการย่อบ้างอะไรบ้างแล้วผมเชื่อว่าณตอนนี้นักลงทุนทองคำอ่ะมีของกันหมดทุกคนแค่มีมากหรือมีน้อย
ครับ ครับ อืม
คนที่ยังมีน้อยอยู่เนี่ยผมก็ ใช้ความรู้สึกกันเอาละกันถ้าคุณมีน้อยแล้วคุณถือยาวเลยนะคุณก็หาไปแต่ถ้าคุณเป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นจังหวะเนี้ยผมบอกว่าอาจจะชะลอนิดนึงแล้วก็เข้าค่อยๆแบบค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าค่อยๆซื้อค่อยๆขายไป
อืม อืม อืม
อย่างที่ผมเคยคุยกับคุณหนุ่มไปเมื่อล่าสุดนะถ้าจำได้คือสายเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย
ครับครับ อืม
คุณอย่าคาดหวังกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อาใช่ๆถูกต้อง
วันจันทร์วันเดียวขึ้นมา100 เหรียญเนี่ยคุณยังไม่พอใจอีกเหรอถูกไหม
อา <chuckles> ครับถูกต้องครับ
คุณยังแบบเอ้ยถ้าคุณเก็งกำไรระยะสั้นน่ะขึ้นมาเกือบพันกว่าบาทแล้วเนี่ย
อืม
ขึ้นมา100 กว่าเหรียญแล้วเนี่ยคุณต้องมีการทยอยขายบ้าง
ใช่ครับ
ถ้าคุณเป็นสายระยะสั้นนะแต่คุณถือยาวอะผมบอกเลยว่า
อืมๆ
เอาที่ราคาที่คุณชอบเพราะว่าคุณถือยาวอย่าไปสนใจ500
พอใจเลย
1,000ไม่ต้องสนใจเอาที่คุณแบบสบายใจว่าคุณถือได้ยาวคุณนอนหลับสบายคุณอยู่กับครอบครัวแล้ว
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ไม่ต้องแบบหยิบมือถือมาเปิดดูตลอดนี่ผมแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวผมเลย
อา อาๆอะฮะ
<laughs> เวลาแบบเราไม่ได้สบายใจเนี่ยบางที
ครับ
คนถือยาวไม่จำเป็นที่ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับประมาณนั้น
อืม คุณแล้วเมื่อเช้ามันย่อลงมาแถวสัก335 60โดยประมาณ
โอ้สวยเลย
รับเท่าไรดีอะครับวันนี้
ก็นั่นแหละครับ3350
แนวรับแรกเนาะ
แถวๆนั้น 3340 3350ตรงที่มันเป็นจุด
จุด
สูงสุด
จุดโลเมื่อวาน
ก่อนหน้านี้นิดนึงใช่
อาอาอะฮะ
ตรงนี้ก็คือใช้ได้ครับใช้ได้
อะฮะ แล้วก็ถือลุ้นกันไปเนาะจะ3,400หรือเปล่าอย่างงี้เปล่าครับ
ใช่ถ้าใคร ขายอะไรไปหมดแล้วเนี่ยจังหวะนี้ก็ มีให้เข้าอีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่างว่าแหละก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยเอาชัวร์คือเดี๋ยวรอปิดสัปดาห์วันศุกร์ตี
อือฮึ
4นะครับปิดเขียวดียังไงก็โอเคคืออย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
คือสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ปิดเดือนก็จริงแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราเห็นว่ามันแบบมันยังมันมีทรงอยู่ถึงปิดแดงแต่ว่าถ้าสัปดาห์นี้ปิดเขียวได้อ่ะมันก็คือจะแบบดีมากเลยประมาณนั้น
อือฮึ ถ้าเกิดหลุด3340อีกสักรับหนึ่งตรงไหนดีอะครับคุณเศรษฐวัฒน์
3320ครับ กับ 320อันนี้ตรงกับด่านฟิโบนัคกี้แล้วก็มีแนวรับเล็กๆอยู่นิดนึง3310ถึง3320
3320นะ อืม ครับ
น่าจะพอรับได้ครับ
แล้วทองไทยเท่าไรครับ
พลิกเผลอมาด้วยเผลอมาด้วย
อะฮะทองไทยเท่าไรครับคุณเศรษฐวัฒน์
นะครับเผลอมาตอนนี้มัน50ใช่ไหมประมาณ51,400ครับประมาณนั้น 51,400 51,500ครับ
ฮะ นี่ นี่คือรับแรกใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้เป็นรับสุดท้ายที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ
รับสุดท้ายโอเค
3310 3320แต่ถ้ารับแรกที่50ก็ ตอนเนี้ยอีก8เหรียญก็จะมาถึงแล้วเนาะ
ไม่ทองไทยประมาณเท่าไรครับทองไทย
ราคาเท่าไหร่ ทองไทยใช่ไหม
ครับ
ทองไทยถ้ารับแรก50เนี่ยก็51,800แต่มันไม่ค่อยราคาไม่ค่อยแบบ
51,800
ไม่ค่อยน่าเสี่ยงเท่าไหร่
เท่าไรนะ น่าซื้อเท่าไร อือฮึ
ถ้าราคาแค่นี้นะครับถ้าคุณรอย่อราคาแค่นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปรออีกรับหนึ่งอาจจะไกลหน่อยหรืออาจจะไม่มานะก็ประมาณ51,500 ประมาณนั้นครับ
อืม ก็ลุ้นได้นะ51,500ผมว่าถ้าเกิด
ผมว่า
ถ้าเกิดเมื่อวานขึ้นไป3392แล้วจะย่อลงมาสัก40เหรียญก็ไม่น่าเกลียดเท่าไรนะคุณสุชา <chuckles> ถูกไหมครับ
แต่มันวันนี้ไม่ควรจะปิดแบบนั้นนะครับคืออาจจะต้องภายในวันหรืออังกลางคืนอาจจะแบบแวบลงไปแป๊บหนึ่งแล้วดีดกลับขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานมันก็นิ่งไปแล้ววันหนึ่ง
ครับ อืม
โมเมนตัมมันห้ามขาดครับแบบนี้เอาจริงนะ
อืมอืม
คือถ้าทรงถ้า sentiment ตลาดข่าวมันแบบไม่ได้แบบข่าวมันเก่าแล้วอะไรเงี้ยมันราคามันต้องดึงดูดพอสมควรคือวันนี้ก็ไม่ควรจะนิ่งอ่ะหรือไม่ควรจะปิดแดงด้วยซ้ำก็ควรต้องไปต่อถ้าเป็นสายเก็งกำไรจะคาดหวังนะดังนั้นถ้าจะย่อได้เนี่ยอันนี้มันก็น่าจะช่วงกลางคืนแหละถ้าให้เดา
อืม อือฮึ ครับ
แวบมาได้
อือฮึ
คุณอาจจะรอย่อซื้อแถวๆนั้นรอเล็งๆดูแล้วก็
อือฮึ
ลุ้นตอนตี 4ไปเลยว่ามันต้องนิวไฮต่อ
อืม ครับ
วันต่อวันนะครับไม่งั้นมัน
โอเค
ดึงดูดไม่พอประมาณนั้นครับ
สรุปอีกรอบนึงตอนนี้คือย่อซื้อนะคุณย่อซื้อนะครับใช่ไหมครับ
ย่อซื้อครับจังหวะนี้ก็คือถ้าคุณรออยู่แล้วสายเก็งกำไรระยะสั้นน่ะจังหวะเนี้ยมันมีโอกาสเข้ามาถ้าย่อมาก็ต้องซื้อส่วนถ้าใครเป็นถือยาวผมมองว่าถ้าคุณไม่รีบอะไรรอปิดสัปดาห์ดีกว่าเอาให้แบบเอาให้ชัวร์
อืม อือฮึ
เผลอๆถ้าแบบปิดสัปดาห์ไม่ดีเผลอๆมันร่วงมาหลุด 3,300 ไปครั้งนึงเนี่ยคุณจะได้ไม่เสียกระสุน
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะมีมาหมดแล้วแต่ถ้าใครมีน้อยจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ก็หาจังหวะเล่นตามเล่นเป็นสายเข้าซื้อจุดเข้าซื้อคือเหมือนเข้าซื้อนักเก็งกำไรแต่คุณถือยาวก็คือ 51,500แถวๆนี้ก็ถือว่ากำลังดีประมาณนั้นครับ
อือฮึ Gold spot ก็คือ3350 3320 3320ถูกไหมครับตรงนี้ ที่เป็นแนวรับถูกไหมครับโอเค
ครับผม ถ้าผมว่าตรงนั้นน่าจะปลอดภัยกว่า3350ที่ใกล้ๆเร็วๆนี้ครับผม
อืมโอเคเดี๋ยวโฟกัสดูศุกร์นี้นะครับ
ประมาณนั้น
Nonfarm จะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับคุณ
ขอบพระคุณครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ประมาณ ครับขอบคุณครับคุณดุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณเศรษฐวัชร์ครับว่าสัปดาห์นี้ภาวนาแล้วครับให้ปิดเหนือ 3,400 ดอลลาร์ให้ได้แล้วก็ถ้ายิ่งดีต้องยืนเหนือ 3,430 ดอลลาร์ให้ได้มันจะเป็นการทำลายภาพแนวโน้มขาลงไปนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบ 3,500 ดอลลาร์ซึ่งเป็น all time high เดิมนะครับปัจจัยต้องติดตามสัปดาห์นี้นอกเหนือจากเรื่องของสงครามการค้าแล้วยังต้องดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในคืนวันศุกร์นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อไปถึงเรื่องของการประชุม FOMC ในช่วงกลางเดือนนี้ด้วยนะครับซึ่งคุณเศรษฐวัชร์ก็ยังคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับตาม Economic Projection เดิมที่ระบุไว้เมื่อช่วงรอบที่ผ่านมานะครับแต่ต้องดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเฟดจะเอายังไงนะครับยังคงกังวลเรื่องของเงินเฟ้อต่อไปหรือไม่หรือว่าจะให้น้ำหนักเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากกว่ากันตรงนี้ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วทางประธานเฟดแล้วก็คณะกรรมการเฟดจะว่ายังไงนะครับซึ่งคาดว่าจะส่งผลต่อราคาทองคำพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกด Super Thanks ให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ